สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ Good morning ค่ะ วันนี้วันครูหวยไม่ออกนะคะ น่าจะออกพรุ่งนี้หรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่ว่ากราฟของเรายังออกปกตินะคะนะ ใครที่เทรดเมื่อคืนนี้ใครที่เทรดเมื่อคืนนี้แล้วก็ follow sell นะคะ ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะ กราฟลงมาประมาณอยู่สักประมาณ 600 จุดนะคะแล้วก็อันนี้ 800 จุดเนาะเหมือนจะขึ้นไปแต่ก็ไม่ได้ผ่านนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ โค้ชก็ยังมองว่าถ้ากราฟเบรกนะคะ กราฟ break symmetrical เนาะอันนี้คือ symmetrical triangle นะคะมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่ากราฟน่าจะลงก็คือจุดนี้นะคะ เหมือนว่าเขาจะเบรกออกมาแล้วเหมือน break symmetrical triangle ออกมาแล้วนะคะ ถ้า retest ขึ้นมาแล้วกราฟไม่ผ่าน 54 55 อะไรพวกเนี้ยไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านตรงเนี้ยเราสามารถ sell ได้แถวแถว54 55 เนาะ54 55 56 อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วกราฟก็จะเทลงมานะคะ ด่านแรกนะคะที่กราฟจะมาเยือนนะคะ อย่างเดิมเลยก็